ไอเนี่ยโน้ตบุ๊กที่
กำลังเผลอเลย
เลือกเบอร์เลือกเบอร์ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้จำได้ผมจำได้
เบอร์อะไร
อ๋ออัดวิดีโอไว้อยู่
รบกวน
ไม่บอกอะค่ะ
รบกวนพี่กดเบอร์เข้ามาเลย
ตายแล้วกดยังไง
บ้านหนูดูด้วย
เบอร์อะไรติดดอกจิกเหรอ
วางไว้
ติดดอกจิก
พี่ผู้หญิงแล้วกันงั้นผมวางโน้ตบุ๊กไว้
ติดดอกจิก
พี่สับให้ทีนึงครับโอเคสับเชื่อไหมว่าไพ่ที่พี่เลือกเมื่อกี้
เชื่อ
ไม่รู้เบอร์อะไร
ผมเชื่อ
จะหายไปจากนี้
ผมเชื่อ
จริงเหรอ
เชื่อหรอ
ไม่ไม่สามโพ
สาม
สามโพธิ์ดำ
สามโพธิ์ดำ
จำไม่ได้
เจอสามโพธิ์ดำไหมครับ
เฮ้ยหายว่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
จริงเหรอ
ผมอ๋อเมื่อกี้พี่กดที่โน้ตบุ๊กใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ในโน้ตบุ๊ก
เฮ้ยบ้า
น้องสงสัย
นี่นะ
นี่ไง
ไพ่วะ
ไอ้เหี้ย